คนทุกคนต้องการมีความสุข ไม่ชอบทุกข์ด้วยกันทุกแห่งหน ย่อมรักสุขเกลียดทุกข์กันทุกคน ต้องดิ้นรนหาสุขทุกนาที บางคนทนหาสุขในทางชอบ มันประกอบอาชีพทุกวิถี ประกอบกิจที่ควรล้วนแต่ดี เกิดมั่งมีสุขสันต์นิรันดร ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ก็ถือว่าดวงชะตามีทั้งดีมีทั้งเสียในตัวของมัน ซึ่งในปีสองปีที่ผ่านมานั้น ดาวพฤหัสบดีที่สถิตที่ภพเรือนกัมมะ ก็ถือว่าให้คุณกับชาวสิงห์ เพราะมีมาตรฐานเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ แต่ปี หกหก ถึงปี หกแปด ที่จะถึงนี้ ก็ถือว่าดาวพระเสาร์เล็งอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิ ก็ถือว่าฟาดงวงฟาดงา ฟาดฟันกันอยู่พอสมควร ทั้งคนใกล้ชิด คนที่เป็นอริราชศัตรูทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแตกร้าวแตกหัก การขาดทุนรอนการถอนกำลัง ก็ถือว่าทำให้ชาวสิงห์เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในวิถีต่างๆอยู่พอสมควร ทั้งสารพัดคู่เวรคู่กรรม คู่กรณีคู่พิพาท ก็ยังไม่ชัดเจนและชัดแจ้งว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสกันหรือไม่ แต่ปี หกแปด จนถึงปี เจ็ดสิบ นั้น ถือว่าดาวที่โคจร ที่สถิตในภพเรือนสำคัญและเป็นดาวตรีเทพนั้น ถือว่าพลิกผันความเป็นไปของชาวสิงห์อยู่พอสมควร โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดี ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนมรณะนั้น ในช่วงปีหน้านั้นก็จะสถิตในภพเรือนลาภะ ถือว่าเข้าตำแหน่งสิงห์เกณฑ์ ในภาษาโบราณอาจารย์นั้น ก็ให้คำนิยามว่าเป็นดวงพญาเลี้ยง ทั้งการอุปถัมภ์ การดูแล การได้รับการ support การช่วยเหลือ ซึ่งในภพเรือนลาภะนั้น เป็นภพเรือนที่มีเกณฑ์ในเรื่องของการผูกมิตร การเข้าสังคม ซึ่งมีโอกาสได้เจอคนเก่ง คนมีอำนาจ หรือได้ครูบาอาจารย์ที่ดี หากชาวสิงห์ท่านใดนั้น แสวงหาความสุขทางใจ และการบรรเทาทุกข์ ก็จะเจอพระสงฆ์ที่ดี เจอหมอยารักษาโรค ที่บรรเทาอาการที่เรื้อรัง และสมานแผลไม่ได้มาปีสองปีที่ผ่านมานั้น เพราะดาวพฤหัสบดี ที่โยกหลังถึงลัคนาในภพเรือนที่สิบเอ็ดนั้น ถือว่าให้คุณในเรื่องของการพบเจอคนที่ดี คนที่เป็นประโยชน์ คนที่ให้คุณกับเจ้าชะตา แต่ปีหน้านั้น ดาวที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ ก็คือดาวพระราหู พระราหูในตำแหน่งนี้ ใครๆก็บอกว่าเป็นพินทุบาท เป็นช่วงดวงตก ซึ่งมาจากคำนิยามของคำว่าพินทุบาท ก็คือจุดแตกหัก การช้ำร้าวมีจุดรอยรั่วทั้งหลายทั้งปวงนั้น แต่เกณฑ์ที่พระราหูเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนปัตตนิในรอบ สิบแปด ปีนั้น ในหลักวิชาการของโหรนั้น ถือว่าเป็นดาวของบุญเก่า และจะสำแดงเดชในภพเรือนปัตตนิ ซึ่งมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีในรอบ สิบแปด ปีนั้น จึงแสดงในเรื่องของคู่เวรคู่กรรม คู่บุพเพสันนิวาส หรือสิ่งอันเนื่องอันใดที่เคยกระทำการ และสร้างเวรสร้างกรรม มาตั้งแต่อดีตชาตินั้น ก็จะมีความชัดเจนขึ้น ปรากฏให้ชาวสิงห์ได้พบเจอพบเจอ ทั้งการได้คู่ครอง หรือสารสัมพันธ์ทั้งความรักและความใคร่ ได้มีความกลมเกลียวและแน่นแฟ้นมากขึ้น ซึ่งพระราหูที่จะสถิตเป็นเกษตราธิบดี เล็งชาวสิงห์ ตลอดปี หกแปด และปี หกเก้า นั้น หากสร้างกรรมมาดี และประสบพบเจอในห้วงเวลาดังกล่าวนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการลงหลัก การตกแต่งการมั่นหมาย ซึ่งพระราหูที่สถิตในตำแหน่งนี้นั้น ที่เขาบอกว่าเป็นพินทุบาทนั้น ก็อาจจะเป็นในเรื่องของบ่วงและมาร ซึ่งภพเรือนปัตตนิเป็นภพเรือนที่มีความเกี่ยวพันในเรื่องของสุขทุกข์นินทาสรรเสริญกันอยู่แล้ว ซึ่งหากชาวสิงห์นั้น เอาเป็นว่าดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนามาตั้งแต่ปี หกหก นั้น หากคู่ครองที่มีความสั่นคลอน หรือการรักษาความสัมพันธ์ อันเป็นว่ามีความลุ่มลุ่มดอนดอนกันอยู่นั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการจบสิ้น หรือมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งพระราหูเป็นเจ้าภาพใหญ่นั้น เจ้าภาพร่วมก็คือดาวพระเสาร์ พระเสาร์จะโคจรสถิตที่ภพเรือนมรณะไปจนถึงปี เจ็ดสิบ ก็ถือว่ามีผลสำคัญเหมือนกัน เพราะดาวพระเสาร์ซึ่งสถิตที่ภพเรือนมรณะนี้ สำแดงเดชในเรื่องของการแตกสลายการแปรสภาพ ตลอดจนถึงในเรื่องของการสูญเสียการเจ็บป่วย ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ และตามหลักเกษตรเรือนแฝดนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเช่นกัน จึงเป็นห้วงระยะเวลาในเรื่องของการจัดสรร การจัดการ ทั้งการจบสิ้นการเริ่มใหม่ ตลอดจนถึงการเขียนพินัยกรรมมรดก ที่เกี่ยวพันกับคู่พิพาทคู่กรณี ซึ่งดาวพระเสาร์ในภพเรือนมรณะนี้ หากไม่จากเป็นก็จากตายกันไปตามๆกัน แต่เกณฑ์ที่ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนั้น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่มีเกณฑ์ศัตรูแพ้พ่าย การชนะอุปสรรค ซึ่งดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวตรีเทพ และมีพลานุภาพและอิทธิฤทธิ์แสดงอานิสงส์มาก ทั้งในเรื่องของความหนัก ความเหนื่อย ความเครียด ซึ่งชาวสิงห์นั้นก็ต้องตรวจดูดาวพระเสาร์ที่สถิตที่ราศีมีนซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำนั้น เป็นอสีติธาตุหรือเป็นธาตุคู่มิตรคู่ศัตรูหรือไม่ เพราะดาวพระเสาร์ที่สถิตในตำแหน่งนี้นั้น ถ้าให้คุณและคุณูปการในภพเรือนนี้นั้น ก็จะมีโชคในเรื่องมรดก ทรัพย์สิน การสืบทอดสายงานกิจการต่างๆที่ตนมีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งพระราหูที่สถิตในภพเรือนปัตตนิ และดาวพฤหัสบดี สถิตเป็นสิงเกณฑ์ที่ภพเรือนลาภะนั้น ดาวที่มีส่วนสำคัญ และถือว่าเป็นดาวแห่งความพลิกผันและการปฏิวัตินั้น ก็คือดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูที่สถิตที่ภพเรือนกัมมะตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมานี้ มฤตยูก็จะสถิตที่ภพเรือนนี้ไปอีกเจ็ดปีข้างหน้า จวบจนถึงปีเจ็ดสี่ ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในเมื่อดาวมฤตยูสถิตภพเรือนที่สิบ คือภพเรือนกัมมะ ถือว่าเป็นภพเรือนที่จตุโกณถึงลัคนานั้น ในเรื่องของความปกติ ความไม่แน่นอน ในเรื่องของกิจการการงานหน้าที่ และความแปรเปลี่ยนผันแปรในกิจการการงานของตนนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนสูงในช่วงเจ็ดปีต่อจากนี้ ซึ่งดาวมฤตยูสถิตภพเรือนกัมมะนั้น ชาวสิงห์ก็มีเกณฑ์ที่จะชอบงานอิสระ ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งมฤตยูสำแดงเดชภพเรือนนี้นั้น ก็มีเกณฑ์ที่จะออกนอกกรอบ ไม่ชอบเป็นลูกน้องของใคร ไม่ชอบงานที่มีสายบังคับบัญชา หรือการสั่งงานต่างๆ ซึ่งก็อาจจะทำให้ชาวสิงห์เคว้งคว้างในสายงานของตน หรือปรับเปลี่ยนทิศทางการทำงานไปเรื่อยๆ ซึ่งดาวมฤตยูเล็งภพเรือนพันธุ ก็มีโอกาสในเรื่องของการย้ายงาน การเปลี่ยนงาน ก็มีโอกาสที่จะพลัดถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยบ้านเกิดของตน ทั้งงานที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือสายงานแปลกใหม่ในชีวิตนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็มีโอกาสในเรื่องของการผจญภัยในเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างมาก แต่ดาวมฤตยูที่สถิตในภพเรือนกัมมะนั้น หากดาวมฤตยูในดวงชะตาเดิมของชาวสิงห์ท่านใดนั้น เป็นอสีติธาตุ ก็คือสถิตที่ราศีธาตุดิน หรือเดิมเป็นธาตุคู่มิตร คือสถิตที่ราศีธาตุน้ำนั้น ก็ถือว่าให้คุณและเกิดคุณูปการในเรื่องของการค้นคว้า การวิจัย ตลอดจนถึงการพัฒนาความรู้ความสามารถในสายงานวิชาชีพของท่านให้สูงส่งมากขึ้น เพราะดาวมฤตยูที่สถิตที่ราศีพฤษภ และเป็นภพเรือนสหัชชะของดวงโลกและดวงเมืองนั้น ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยปลายรัชกาลที่สี่และต้นรัชกาลที่ห้า ก็คือช่วงในการปฏิวัติอุตสาหกรรม และการมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต ซึ่งดาวมฤตยูที่สถิตที่ภพเรือนกัมมะ และจตุโกณถึงลัคนานั้น ชาวสิงห์ถ้าเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของแพลตฟอร์มเทคโนโลยี และนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆนั้น ก็จะมีความรุดหน้าและมีความเจริญ ทั้งงานออฟไลน์และออนไลน์เป็นอย่างมาก ซึ่งชาวสิงห์ในรอบปี หกแปด หกเก้า ถึงปี เจ็ดสิบ นั้น ถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญ เพราะดาวใหญ่ๆซึ่งเป็นดาวระดับตรีเทพ ซึ่งมีดาวพระราหู ก็เล็งลัคนา และดาวมฤตยูก็จตุโกณถึงลัคนา อีกทั้งดาวพฤหัสบดีที่โยกหลังถึงลัคนาถือว่าเป็นสิงเกณฑ์นั้น ถือว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในเมื่อดาวพระราหู ซึ่งเล็งลัคนาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่ภพเรือนปัตตนินั้น ก็ต้องพึงสังวรและพึงระวัง เพราะเป็นเกณฑ์พินทุบาท ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ในเรื่องของการเลือกคู่ การเฟ้นหาคู่ครองคนรัก หรือคนที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับชีวิตนั้น ก็จะเป็นคนที่มีมาตรฐานที่ดี และมีคู่ยากมากกว่าราศีอื่นๆเป็นยิ่งนัก แต่ในเมื่อพระราหูเป็นเกษตรและเล็งลัคนาเช่นนี้ ก็อาจจะเสาะแสวงหาคนรักคนเข้าใจ และมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น ก็ต้องระวังการจับพลัดจับผลูผิดฝาผิดตัวกันไป ซึ่งพระราหูเล็งลัคนานั้น ชาวสิงห์ก็อาจจะลดมาตรฐานของตนเองลง เพื่อให้มีเพื่อให้ได้ เพื่อให้สมความปรารถนามากขึ้น เพราะดาวพระราหูที่เล็งลัคนาและเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนปัตตนินั้น ในพื้นดวงชะตาของชาวสิงห์หลายๆท่าน ก็อาจจะมีพื้นเพของดวงวาสนาไม่เหมือนกัน หากท่านใดที่หาคู่ และลงหลักลงรอยกันได้นั้น ก็มีเกณฑ์ที่จะมั่นหมายในปีสองปีนี้ หากท่านใดที่สั่นคลอนกันมาปีสองปีนั้น ก็ระวังมือที่สามที่จะเข้ามาเอื้อม เข้ามาเกี่ยว เข้ามายุ่งเหยิง แต่หากถ้าไม่ใช่คู่ครองคู่รักนั้น ก็จะมาในรูปแบบของคู่เวรคู่กรรม คนที่เคยสร้างเวร สร้างกรรมสร้างสมบุญบารมีกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ทั้งการงานกิจการหน้าที่ คนที่เข้ามาพบปะช่วยเหลือจุนเจือชีวิต ก็ปรารถนาจะให้ชาวสิงห์นั้น ให้ก่อเกิดความรุดหน้าไปในทิศทางที่ดี เพราะตั้งแต่กลางปีหกเจ็ดมานั้น ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นองค์เกณฑ์ เป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ที่ภพเรือนกัมมะนั้น ถือว่าเป็นรอบ สิบสอง ปีที่ชาวสิงห์จะได้ ก็น่าจะมีทิศทางที่ดี ซึ่งพระราหูทรงคุณมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ที่ภพเรือนปัตตนิไปอีกปีสองปีนั้น ถ้าชาวสิงห์มีโอกาสพบเจอทิศทางและแนวทางที่ดีของชีวิต ก็จะดีไปอีก สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปีเลยทีเดียว ก็ขอให้มีความหวังและกำลังใจในการดำเนินวิถีชีวิตต่อไปจากนี้ ซึ่งพระราหูสถิตเล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตตนิ ถ้าจะเสียก็จะเสียในเรื่องของนิสัยสันดานและความทะยานอยากของตน แต่ในเมื่อดาวพฤหัสบดีให้คุณเช่นนี้ ในเรื่องของกิริยาวาจาท่วงที และการรักษาตนให้อยู่ในทำนองของธรรมนั้น ก็จะทำให้ชาวสิงห์ได้รับบริบท และการศึกษาเรียนรู้ที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่เกียรติ สู่ศักดิ์ศรี และความรุ่งโรจน์ความสถาพรในอนาคตการเบื้องหน้า ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่าน จงมีความสุขสันต์ความเกษมเปรมปรี ในการฉลองปีใหม่ และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวล เพื่อไม่ให้ก่อเกิดพยันอันตราย ทั้งการเดินทาง การสัญจร การข้ามน้ำข้ามทะเล ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ และขอให้ศกใหม่ปี หกแปด นั้น จงมีแต่ความสิริมงคล ความพูนสุขสวัสดิ์ ความมั่งมี ความรุ่งเรืองทุกที่ทุกสถานทุกที่วาราตรีกาล ก็ขอให้ชาวสิงห์นั้น จงมีแต่ความโชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ